ขอน้อมรับเข้าสู่กับช่องของเรา จากพี่น้องชาวราศีพิจิกทุกท่าน ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ดวงชะตาของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ก็เข้ามาฟังกับช่องของเราได้ในช่วงนี้ ช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนกันยายน จนไปถึงเดือนตุลาคมในช่วงนี้ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี การทำมาหากินทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลสำเร็จกับตัวของท่าน รู้สึกว่าในช่วงนี้การงานนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานหนักและก็งานเบางานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านอาจจะต้องทำด้วยตัวของท่านเองและอาจจะต้องรับผิดชอบด้วยตัวของท่านเองการทำมาค้าขายอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีของในช่วงเดือนกันยา เดือนกันยายนนี้ไปจนถึงเดือนตุลาคมท่านจะประกอบกิจการค้าขาย อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นการรุ่งเรืองดีจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการค้าขาย ถ้าหากว่าท่านริเริ่มลงทุนในช่วงนี้จะเป็นโอกาสทองของชาวราศีพิจิกอย่าง ล้นทนการทำมาหากินนั้นถือว่าไม่ฝืดเคือง ท่านอาจจะออกเดินทางหรือว่าไป ต่างถิ่นต่างแดนในช่วงนี้บ่อยครั้งการที่ท่านจะต้องไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนอีกต่างหากในช่วงนี้ การสัญจรหรือว่าการไปพบปะในเรื่องของการงานอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นงานที่ท่านจะต้องรับมาจากเจ้านายหรือบางทีบางครั้งท่านก็ทำด้วยตัวของท่านเองงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะมีแตกต่างสาขาไปอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการงานนั้นท่านจะเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างท่านต้องตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองถึงจะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านใช้คนอื่น หรือใช้ลูกน้องอันนี้อาจจะไม่มีความสำเร็จในเรื่องการงาน การงานในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำเองตัดสินใจเองก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นและจะมีความก้าวหน้าโดดเด่น การงานการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าดี ท่านจะทำในเรื่องของการเงินก็ดีในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกัน การคบหาการคบค้าสมาคมกับคนภายนอกในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีโอกาสที่ได้พูดคุยกับคนอีกมากหน้าหลายตาบางสิ่งบางอย่างก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ก็เปรียบเปรียบเสมือนว่าเราไปแลกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินของเราในเรื่องการงานอีกต่างหากบางสิ่งบางอย่างนั้นก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน การทำงานในช่วงนี้ท่านทำแล้วจะได้เห็นผลอย่างเด่นชัดในช่วงนี้ การค้าขายถ้าหากว่าท่านเปิดการลงทุนในช่วงนี้จะเป็นการดีไม่ว่าท่านจะขายอะไรขายทางหน้าร้านหรือว่าขายทางออนไลน์ก็จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอย่างมากมายจะมีคนสั่งอย่างเยอะแยะอาจจะต้องมีการขยายกิจการของท่านไปอีกในช่วงนี้การทำมาหากินรู้สึกว่าจะมีความโดดเด่นและจะมีเป็นที่เรียกว่า ยิ่งทำท่านก็ยิ่งมีเงินในช่วงนี้การเงินการทองก็ถือว่าตัวของชาวราศีพิจิกนั้นจะไม่ติดขัดอะไรท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามา การงานในช่วงก่อนนั้นที่ว่าท่านไปสอบอะไรเข้าไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะได้ผลสำเร็จ อีกเช่นเดียวกันท่านไปสอบตามโรงงานหรือว่างานรับราชการอะไรต่างๆท่านก็จะได้ ทำในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีพิจิกอีกเช่นเดียวกันสมัยก่อนท่านเคยตกงานไม่มีงานทำ บางทีบางครั้งนั้นหยุดงานไปเป็นเดือนๆก็มีบางทีบางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆอาจจะมีการพักงานหรือว่าให้ท่านได้ออกหรือว่าให้ท่านได้ย้ายงานก็มีในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าดวงของท่านยังไม่ค่อยดีในเรื่องการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงก่อนนั้นก็มีใช้บ้างไม่มีบ้าง บางทีก็ชักหน้าไม่ถึงหลังบางทีเราอยากได้โน่นอยากได้นี่ก็ไม่มีการเที่ยวก็อีกเช่นเดียวกันเขาเที่ยวกันเกลียวเกลียวเกลาวเราก็ไปไม่ได้ไม่มีเงินไม่มีทองในช่วงนั้นก็ถือว่าลำบาก สุดแสนจะลำบากในช่วงนั้นเราก็ดีเราก็ได้บทเรียนมาในช่วงนี้ในช่วงนี้เราจะทำอะไรเราก็จะประหยัดเขาไว้การที่เรียกว่าซื้อหาสิ่งของแพงๆในช่วงนี้เราก็ถ้าหากว่าไม่จำเป็นเราก็จะไม่ซื้อเราจะประหยัดเขาไว้การเก็บเงินเก็บทองในช่วงนี้ถือว่าเป็นการดีของชาวราศีพิจิก ถ้าหากว่าท่านเก็บเอาไว้เยอะๆบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีเหลือเก็บเหลือฝาก อีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็น ดวงที่เราเคยทำเอาไว้เมื่อครั้งก่อนครั้งก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะมาสนองตัวเรา และการที่เราทำบุญสร้างกุศลเข้าไว้ในชาติก่อนก็จะดลบันดาลให้ดวงชะตาของเราในช่วงของเดือนกันยายนนี้ได้ประสบกับความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาพอเข้าสู่ในเดือนตุลาคมทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลมกลืนดีดวงชะตาก็จะฟื้นฟูอีกมากมายในช่วงของวันที่หกที่ดาวพระพุธมีการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในราศีของตุลจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความโดดเด่นอีกหลายอย่างบางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะได้เป็นเจ้านายหรืออาจจะได้เป็นเจ้าคนนายคนก็ได้ในช่วงนั้นในช่วงก่อนนั้นท่านเคยไปเป็นลูกน้องเขาเคยไปเป็นลูกจ้างเขา แต่ต่อจากนี้ไปท่านอาจจะได้เป็นผู้นำหรืออาจจะได้เป็นเจ้าของเจ้านายเขาก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นเริ่มดีขึ้นแล้วชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลาคมนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านหลายอย่างในเรื่องของการงานก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีงานทำอย่างมั่นคงงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความสำเร็จ อยู่เสมอไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ดวงของท่านจะบ่งบอกไปในทางทิศที่ดีการทำมาหากินในการหาเงินหาทอง บางคนเขาก็บอกว่าในเรื่องการเงินหาทองในช่วงนี้ยากแต่ชาวราศีพิจิกก็ถือว่าไม่ยากจนเกินไปเงินทุกบาททุกสตางค์จะหลั่งไหลเข้ามาเพราะว่าท่านเป็นคนอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนที่เรียกว่าเป็นคนที่ขยันขันแข็ง ชอบทำงานอยู่แล้วการงานจึงมีความสำเร็จกับตัวของท่านในช่วงนี้ในครอบครัวของท่านก็จะมีความสุขความสนุกสนานอีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ รวมถึงในสิ่งที่ของแพงๆ สิ่งที่ของแพงๆท่านนึกอยากจะได้ก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นท่านไม่มีการ ขาดตกบกพร่องอะไรในเรื่องของคนรักความรักในช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านที่ยังไม่มีคู่ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านไปจองหรือว่าไปมองใครในช่วงนี้อาจจะเป็นโอกาสดีต่อไปในวันข้างหน้าก็ได้อาจจะไปเป็นเนื้อคู่ อยู่กินกันก็จะเป็นไปได้ในช่วงต่อไปก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนั้นให้สังเกตด้วยตัวของท่านเองการที่ท่านจะไปคบใคร ในช่วงนี้ถ้าหากว่าไปพูดจาพาทีหรือว่าไปติดต่อสังสรรค์อะไรก็จะสังเกตดูให้ดีว่าเขาจะตอบสนองเราไปในทางไหนถ้าหากว่าเขาตอบมาทางดีก็คือว่าอาจจะเป็นเนื้อคู่กับเราก็ได้แต่จะให้ดีให้ดูกันไปนานๆจะเป็นการดีในช่วงนี้สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้จะเป็นโอกาสทองของท่านให้ท่านหมั่นไปทำบุญทำทานชวนกันไปสร้างกุศลผลบุญในช่วงนี้จะเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีพิจิกให้โดดเด่นเกิดขึ้นมาอีกในช่วงนี้บางท่านอาจจะยังไม่มีลูกหรือว่ายังไม่มีบุตรยังไม่มีธิดาแต่ต่อจากนี้ไปท่านอาจจะได้บุตรหรือว่าได้ธิดาก็เป็นไปได้ในช่วงนี้บางทีบางท่านเคยไปสาบทสาบานไปบนบาน สารกล่าวต่างๆนานาก็ยังไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะต้อง มีโชคมีลาภอีกแต่หากท่านอาจจะได้บุตรีบุตราดังใจที่ท่าน ประสงค์ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพิจิกอยู่ในช่วงที่มีโชคมีลาภอยู่ในช่วงนี้การทำมาหากินก็รู้สึกว่าจะดีจะโดดเด่นอยู่เสมอ ในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภก็พอมีในเรื่องของโชคลาภเราไม่จำเป็นต้องไปถูกหวยหรือว่าไปรวยเบอร์อะไรเราแค่เราได้งานดีๆมีเงินมีทองเข้ามาหาตัวเราก็เรียกว่าเรามีโชคมีลาภแล้วในช่วงนี้ในช่วงของเดือน กันยาไปหาเดือนตุลาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นโอกาสของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาฟังคลิปของเราในวันนี้ถ้าหากว่าท่านชอบหรือว่าท่าน ยินดีกับคลิปของเราก็ให้ท่านกดติดตามไว้เราลงคลิปใหม่อีก เราจะได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงประสบกับความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนา นึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมาในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนครับสวัสดี